รู้ไหม ที่อเมริกาสมัยก่อน การจะให้นมหมากินสักถ้วย ต้องแบ่งนมจากคนให้กินเลยนะ ตามมาตามมา จะเล่าให้ฟัง ในช่วงกับโลกของชีส เป็นที่รู้กันว่าในปัจจุบันอเมริกาเป็นเบอร์ต้นๆในการผลิตนมและชีส แต่เมื่อก่อนที่นี่ไม่มีการเลี้ยงสัตว์เหมือนปัจจุบัน เพิ่งจะเริ่มก็ตอนที่ชาวยุโรปย้ายถิ่นฐานมาอยู่ จึงเอาวัวมาเลี้ยงด้วย เพราะชาวยุโรปดื่มนมเป็นหลัก ในช่วงนั้น นมเป็นของหายาก สัตว์ที่ต้องกินนมเพื่อความอยู่รอด จึงไม่มีนมกิน เป็นที่มาของการที่ผู้หญิงให้นมบุตร ต้องแบ่งนมให้สัตว์กินนั่นเอง ขอขอบคุณ ข้อมูลดีๆ จากหนังสือ นม ความโกลาหลแห่งอาหารที่ยาวนานนับหมื่นปี ฝากติดตามกันด้วยนะ เทศกาลวาเลนไทน์ปีนี้ Good Dairy Farm ขอมอบของขวัญในวันแห่งความรักให้ลูกค้าทุกคน เมื่อสั่งซื้อชีสชนิดใดก็ได้ ไม่ว่าจะเป็น ดาริน มอสซาเรลล่าชีส เรยา ฮาลูมี่ชีส ทัดดาว ริคอตต้าชีส หรือมาวิน เชดดาร์ชีส รับฟรีทันที มอสซาเรลล่าชีส เลเวอร์ทุกออเดอร์ ตลอดเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก Good Dairy Farm